สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ น้องกล้วยจะพามาดู BMW X3 ฮะ ปี 2017 ครับ สภาพป้ายแดงเลย เลขไมล์แค่ 70,000 โล เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เป็นไงฮะพี่ สภาพนางฟ้าเลย เปิดตัวแค่ล้านกว่าบาทล้านหกกว่านะฮะคันนี้ล้านหกกว่านะฮะ ป้ายแดงคันนี้ผมก็ไม่แน่ใจน่าจะอยู่ที่3ล้านกว่านะ คันนี้เลขไมล์แค่70,000กว่าโลนะฮะ สภาพทุกอย่างเดิมๆหมด เดิมๆหมดครับ ดูภายนอกก่อนเดี๋ยวกล้วยพาดูภายในฮะ เดี๋ยวกล้วยพาดูภายในครับ แป๊บเดียวฮะเดี๋ยวกล้วยพาดูภายใน ตอนนี้ดูข้างนอกอะฮะ ดูรอบคันก่อน สภาพสมบูรณ์ สภาพสมบูรณ์100%เลย เอ้ยขอโทษครับ 99ดีกว่า 99%ดีกว่า ขอโทษด้วยครับ เป็นไงฮะ ทะเบียนประมูลด้วย เจ้าของเก่ารวยมาก บอกไว้เลย อ่ะฮะ สวยมากๆครับ สภาพสมบูรณ์มากๆเลย สภาพดูดีมากๆเลยฮะ ดูดีมากๆจริงพี่ เลขไมล์แค่70,000โล70,000โลไม่จำเป็นต้องซื้อป้ายแดงนะผมว่านะ ไม่จำเป็นเลย เดี๋ยวพาไปดูภายในฮะ ดูครับ เบาะหนังครับ เบาะหนังครับพี่ เป็นเบาะหนังครับ 99.99%ครับพี่ 99.99%เลยครับ ข้างบนเป็นซันรูฟนะฮะ เป็นซันรูฟฮะ ต้องขอโทษด้วยผมก็เปิดไม่เป็นเหมือนกันไม่เคยมีขับเนาะอ่ะฮะ เป็นซันรูฟแต่ใช้งานได้หมดอยู่นะฮะ ใช้งานได้หมดทุกชิ้นอยู่แล้วฮะ โดยรวมสวยมากๆเลย โดยรวมสวยมากๆเลยครับพี่ นี่ฮะ ดูออปชั่นฮะ ออปชั่น นี่ฮะ ดูปรับเบาะฮะ เป็นไงฮะ ออปชั่นครบครับ เลขไมล์แค่70,000โล เลขไมล์แค่70,000โล ความหรูหรานี่ ถ้าพี่เล่นรุ่นนี้ผมเชื่อว่าพี่ทราบ detail พอสมควรอาจจะรู้ดีกว่าผมด้วยซ้ำเป็นไงฮะ ใหม่ๆกิ๊บๆเลย สวยๆ ใหม่ๆกิ๊บๆเลย ใหม่ๆกิ๊บๆเลย สวยมากๆครับ เดี๋ยวน้องกล้วยพาไป ฟังเสียงเครื่องพร้อมกัน แอร์เย็นๆฉ่ำๆครับพี่ แอร์เย็นๆฉ่ำๆครับ ดูเลยฮะ แอร์เย็นๆฉ่ำๆพี่ เครื่องยนต์เงียบๆนิ่งๆเลย ตัวนี้ผมน่าจะเป็นเครื่องดีเซลใช่ไหมเอ่ยผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะพี่ อ่ะฮะ เครื่องดีเซลฮะ เครื่องดีเซลเป็นไงฮะ เงียบๆนิ่งๆน็อตไม่มีขยับ แค่70,000โล70,000โลพี่70,000โลครับ เป็นไง70,000โลพี่นิ่งๆเลย เป็นไงฮะ สภาพสวยๆ เฟี้ยวๆเลย เหมือนที่กล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ รถดี มีคุณภาพ warranty เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุดเริ่มต้นแค่ 2.59 ครับ ที่อื่นอาจจะซื้อขายแล้วก็จบเลย แต่ที่นี่มี warranty เครื่องเกียร์ 1 เดือนนะฮะ หรือพี่จะซื้อเพิ่มก็ได้ เพื่อความปลอดภัยพี่จะซื้อเพิ่มเรามีบริการดูแลให้ทุกอย่างครับผม รถดีมีคุณภาพ warranty เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุด เริ่มต้นแค่ 2.59 ที่นี่ที่เดียวครับ กล้วยเบสคาร์ออโต้สวัสดีครับ